สวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับตอนนี้ก็หลังจากจบลีกนะเดี๋ยวพี่ก็จะไปตีแพ็ครายวันนะ แต่เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปที่ร้านค้ากันก่อนดีกว่านะครับ รู้สึกว่ามันจะมีลดราคา เห็นน้องๆบอกไม่ใช่อันนี้นะ เดี๋ยวเราเข้าลองไปดูอันนี้สิ ไม่ใช่นะ โอเคอันนี้แหละใช้อัมพันธ์ในการซื้อได้เจ้าอาเชลอนมาเนาะ เดี๋ยวเราก็ซื้อเลย ได้เต่ามาฟรีๆ1ตัว อัมพันธ์ตอนนี้ก็มีอยู่ 600,000 กว่านะครับ สะสมไว้ตั้งนานแล้ว โอเคเดี๋ยวเราก็ซื้อเจ้าอาเชลอนตัวนี้เลย จัดสิครับได้มาฟรีๆ1ตัว ฟักแล้วด้วยนะ โอเคนี่ได้มาแล้วพี่ยังไม่เคยมีเลยสักตัวเลยเนี่ย อ่ะไปต่อมันให้ซื้อได้ถึง5รอบอ้าวเจ้าโมซาซอเจน1นะ ก็จัดสิครับลดราคาด้วย โอเคจัดเลย ได้แบบ ฟักมา1ตัวนะครับเลเวล10โอเค ยังมีอีกรู้สึกฮะได้5รอบอุ้ยปลาตัวใหม่ตัวนี้พี่ยังไม่เคยมีเลย โอเคจัดสิครับอย่างนี้อย่ารอช้าได้มาอีก1ตัว ไม่ต้องเสียเวลาฟักด้วยนะปกติตัว Legendary ระดับ2อ่ะ7วัน เอ้าเจ้าโมซาซอเจน2โอเคจัดสิครับอย่างนี้ลดราคาลงเรื่อยๆนะ เยี่ยม โมซาซอเจน2นะครับ ไปน่าจะครั้งสุดท้ายแล้ว โอเค โอ้โห ราคาถูกมากอ่ะลด 80% น่ะสูงสุดอ่ะ มาจัดเลย โอเคเยี่ยม โหได้ต้อง5ตัวราคาค่อนข้างก็ถูกอัมพันธ์พี่ไม่ค่อยได้ใช้ด้วยเนาะ เยี่ยมเลย โอเคหมดแล้วแหละ เดี๋ยวเราก็ไปตีแพ็ครายวันกันต่อเลย เมื่อกี้เราเปิดตัวใต้น้ำเราก็ต้องตีแพ็คใต้น้ำดิ มันก็จะมีแพ็ครายวันอย่างอื่น อันนี้แหละตัวใต้น้ำ4รอบนะครับรอบแรกเราก็ใช้ตัวกดผิด เอา ไฮโน2ตัวละกัน เอาแบบสบายสบายไปเลย เอาไฮโน2ตัว ไทโล โอเค แล้วก็ เอาเจ้าโมซาซอร์ไหมเมื่อกี้เราเปิดมาได้สักตัวหนึ่งโมซาซอร์เอา gen 1หรือ gen 2ดี โมซาซอร์อยู่ไหนเนี่ย เจอแล้ว เอา gen 2แล้วกันเนาะ พลังโจมตีสูงกว่า โอเคมารอบแรก เราไม่ได้แพ้ทางเขาเลยนะครับ เราก็ขอชาร์จก่อนเลย ของเขามี2แต้ม2แล้ว ตีมา2โอเค เราก็ ใส่เลยไป3แต้มไป นอนซะเรียบร้อย ตัวที่2นะครับตีมาแล้วก็ยังไม่เป็นไรนะ เพราะเขาโดนตัดพลังโจมตีไปครึ่งหนึ่ง ไม่ทำอะไรนะงั้นเราก็โจมตีเลยละกันไป3แต้ม อ้าวเข้า2แต้มนี้ก็สวยดิ เรียบร้อย ตัวสุดท้ายนะครับ มี3มี4นะครับ4แล้ว ตีมา3เราก็ นอน โอเคไทโลลงสนามมา เราก็ขอชาร์จ4เลยละกันส่งต่อเจ้าโมซาซอร์ gen 2นะ ตอนนี้เขามี5 5แล้ว ตีมา5แต้มหมด โอเค กลับมาเห็นเจ้าโมซาซออีกครั้งนะพี่เคยทำ level max ไปแล้วนะเจ้าโมซาซอร์ gen 2แล้วก็ พี่ก็เอาไปไฮบริดม่วงวิบวับแล้วอ่ะ ไปถ้าไม่ตาย ถ้าจำได้มันจะกินทรายนะ ใช่ไหม ในเหี่ยวปากรูดทรายซะเลย ไป ฟับเรียบร้อย ชนะไปนะครับรอบแรกของการตีแพ็คตัวใต้น้ำ นี่กลับมาอีกครั้งนะครับโมซาซอร์ gen 2ดินเอม่วง50ครับ ไปต่อกันรอบที่2แต่โมซาซอร์ gen 1พี่ยังไม่เคยทำ level max นะพี่เคยทำ level max gen 2ไปแล้ว เอาเต่านั่นแหละตัวแรก แล้วก็ ไฮโนเนาะแล้วก็ปิดท้ายด้วยเต่าแล้วกัน โอเคมารอบ2เราก็ขอ ชาร์จไว้ก่อน ของเขามี2 2แล้ว ตีมา1โอเค เราก็โจมตีเลย ไป3แต้ม ไปนอนซะ ฝับเรียบร้อย ตัวที่2เขายังคงเป็นตัวน้ำตื้นนะครับเจ้า เมกาเชลอน มี2เปลี่ยนตัวนะ เหลือ1แล้ว ตีมา1แต้มหมด โอเค เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนตัวตีเลยแล้วกันเนาะ แต้มไม่ถึงไปไม่เป็นไรใส่ไปก่อน2แต้ม ไป แต้มไม่ถึงแต้มไม่ถึงลืมไป มี3เขาก็เปลี่ยนตัวเหมือนกันเหลือ2 2แล้ว ตีมา2นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ใส่เลยแล้วกันไม่ให้เสียเวลา แล้วก็ชาร์จไป3แต้ม ไปนอนซะ เรียบร้อยครับ ตัวสุดท้าย ก็คงตีเราแหละ แล้วเดี๋ยวให้เต่าเราจัดการตีมา3นะครับ โอเคเรานอน เต่า ลงมาโอ้ถ้าลงน่าจะเจ็บกระดองน่าดู ใส่เลยครับ5แต้มไป5แต้มไป นอนซะเรียบร้อยครับ ชนะไปนะครับในรอบที่2ของการตีแพ็คตัวใต้น้ำ รับดีเอ็นเอม่วง50ครับ ไปต่อกันรอบที่3เป็นตัวผสมเนาะ แล้วก็เต่า แล้วก็ ไฮโนแล้วกัน โอเคมา รอบที่3เราก็ ชาร์จได้ ของเขา2แต้ม แล้ว อ้าวตีมา2เลยเหรอ โอเค อ้าวอย่างนี้เราก็จัดการเลยดิ ใส่เลยไป2แต้มไปนอนซะ ฝับเรียบร้อยอย่างนี้เร็วเลย ไม่เสียเวลา ตัวที่2เขา2ไม่ทำอะไร เราขอชาร์จต่อเนื่องไป ป้องกัน2ตอนนี้มี3แต้ม ตีมาแค่1โอเค เดี๋ยวเราก็ขอเปลี่ยนตัวเลย เปลี่ยนดีกว่านะครับ แล้วก็ตีเลยเผื่อไป โอเคครับสวยงามเข้า3แต้มนอนไป ตัวสุดท้ายตัวน้ำลึก มี4ตีมา4แต้มหมด โอเค เดี๋ยวเราก็ใช้เจ้าหอยปลาหมึกจัดการเขาเลยเนาะตัวน้ำลึกเหมือนกันไม่ได้แพ้ทางไม่ได้ชนะทางกัน เราก็จัดเลยครับ6แต้มไปนอนซะ ทิมเลยเรียบร้อยชนะไปนะครับในรอบที่3นี่โอเคดีใจ ไป รับดินเอม่วงก่อน ไปต่อกันรอบที่4รอบสุดท้าย หอยปลาหมึก4อย่างนี้ แล้วก็เต่าหอยปลาหมึกไป รอบที่4ก็ไม่น่าจะยากนะ เขามีตัวม่วงวิบวับ2ตัว โอเคชาร์จก่อนเลยเนาะ ของเขา2แต้ม แล้ว ไม่ตีกันเราก็ชาร์จต่อเนื่องไป เขาป้องกัน2ตอนนี้ยังคง2อยู่ของเขา เปลี่ยนแล้วนะทีนี้ เหลือ1ไม่ตีนะ เราก็ชาร์จต่อเนื่องเลยเนาะสละชีวิตหอยปลาหมึกตัวนี้ไปแล้วโจมตีไป2แต้ม เข้าเต็มเต็ม โอเคเขาเอาไปชาร์จนะ ตอนนี้เขา4แล้ว ใส่มาหมด4ไหม ใส่มาหมด4นะครับ เราก็นอนไป เตา ดูท่าลงนะเจ็บไหมเจ็บท้องไหมโอ้ยโหเจ็บท้อง โอเค ใส่เลยแต้มเขาหมด แล้วก็ป้องกันไว้สักหน่อยชาร์จไป2แต้มไป นอนซะเจอเต่าตบไป เจ้าเมกาเชลอน เหลือ2นะครับตัวแนวปะการังเช่นเดียวกับเต่าของเรา และโจมตีมา4เขาเราแค่1โอเค งั้นเดี๋ยวเต่าก็จัดการเลย ใส่ ชาร์จไป3แต้ม ไป นอนซะเอาหัวพุ่งชนซะเลย ตัวสุดท้ายของเขาแล้วนะครับยังคงเป็นตัวแนวปะการังอยู่มี4 4แล้ว ไม่ทำอะไรงั้นเสร็จเต่าดิ ถ้าเต่าในตำนานมา จัดไปอย่าให้เสีย เข้า6แต้มนะตั้งหลัก แล้วเริ่มควงหมุน แล้วก็พุ่งชนปังเรียบร้อยชนะไปนะครับทั้ง4รอบของการตีแพ็คตัวใต้น้ำ อันนี้น่าจะสุ่มตัวนะ โอเคสุ่มตัวนะครับจะได้ตัว Legendary ระดับ1หรือไม่ Super rare อีกแล้ว โอเค เรียบร้อยไปนะครับ แต้ม Clash of Titan 23 แต้มแล้วนะ รับ DNA แดง เรียบร้อยไปนะครับสำหรับการตีแพ็คตัวใต้น้ำและตอนต้นคลิปพี่ก็ ไปซื้อของที่ร้านค้าด้วยนะ ใช้อัมพันธ์ในการซื้อได้ตัวใต้น้ำตัว Legendary ระดับ 2 มาตั้ง 5 ตัว แล้วลดราคาลงเรื่อยๆนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะ ถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะ คลิปนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ